สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม อ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยสิบเจ็ดแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่าองค์ละสองร้อยบาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับผมนี่ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นี่ครับ นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามละบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งครับผมนี่สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงหลวงปู่ดูครับผมหมายเลขสอง นี่ครับเป็นพระผงหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะครับผมนี่ นี่ครับ หมายเลขสองครับผมเนื้อหาเก่าๆเลยนะ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆเลย นี่ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ดูนะครับผม นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็นหมายเลขสาม หมายเลขสามนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่ รุ่นอะไรคูณมงคลมหาลาภปีห้าสามนะ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่ นะครับรุ่นคูณมงคลมหาลาภปีสองห้าห้าสามนะ เลขโค้ดห้าสองแปดศูนย์นะครับผม นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นพระสังกัจจายเนื้อดินหมายเลขสี่ นี่ พระสังกัจจายแล้วจะเป็นทางหลวงพ่อกลวยนะครับผม เนี่ย เนี่ยมีกิ่งนะองค์นี้มีกิ่งนะครับผม องค์นี้หมายเลขสี่นะครับ นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จอา ไม้งิ้วดำครับผมนี่หมายเลขห้า นี่สมเด็จไม้งิ้วดำนะครับ นี่ หมายเลขห้าครับผมองค์นี้ นี่ นี่ครับองค์นี้จะองค์ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม นี่เดี๋ยวผมวัดขนาดให้นะขนาดฐานก็ประมาณ เกือบเกือบสองเซนนะ ความสูงเขาก็ประมาณสองเซนครึ่งนะครับประมาณนี้นะไซส์กำลังน่ารักครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้านะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลขหก นี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวด หมายเลขหกนะครับผม นะครับ องค์นี้ หมายเลขหกครับผมนี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่คำบุนะครับรุ่นอายุยืนนะ นี่ เป็นรุ่นอายุยืนนะครับเหรียญหลวงปู่คำบุ หมายเลขเจ็ดนะครับ นะครับ หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะอุบลราชธานี นะครับ นี่ครับมีต่อโค้ดนะแล้วก็เลขเลขโค้ดเขาเจ็ดแปดศูนย์นะครับนี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขแปดหมายเลขแปดนี่จะเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม นี่ เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โต นี่ครับ เหรียญนี้หมายเลขแปดนะครับผม นี่อนุสรณ์วีรกรรมนะครับผมนี่ สิบเอ็ดตุลาสองศูนย์นะ นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้า หมายเลขเก้านี่จะเป็นสมเด็จแหวกม่านน่าจะเป็นทางหลวงพ่อกลวยนะครับนะฮะเก่าๆแบบนี้เลย นี่ นะฮะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสะแกหมายเลขสิบปีสามหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นรูปหล่ออ่าพระพุทธชินราชนะครับนี่ หมายเลขที่สิบเอ็ด นี่เป็นพระพุทธชินราช นี่ครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับผมองค์นี้ นะครับ หมายเลขสิบเอ็ด สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสอง สิบสองเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ครับผมข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ นี่ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะนี่เหรียญนี้หมายเลขสิบสองนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะองค์นี้หมายเลขสิบสองครับผมสองร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสาม สิบสามจะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมครับผม เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม นี่ครับ หมายเลขสิบสามนะครับผม นี่ นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญสมเด็จโตหมายเลขสิบสี่เหรียญนี้จะออกวัดสตือนะครับปีสองห้านะ นี่ เป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับออกวัดสตือนะครับผม นี่ นี่ครับ นี่จะออกวัดสตือหมายเลข สิบ หมายเลขสิบสี่นี่ เป็นปีสองห้าสองห้านะครับนี่ จะเป็นเหรียญสมเด็จโตออกวัดสตือครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้านี่จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่แสนนะ นี่ปีหกสองอันนี้เขาเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้แต่เลี่ยมไม่ดีนะเนี่ยอันเนี้ยพระเขาหลุดเกณฑ์นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย พระหลุดเกณฑ์นะครับผม นี่เป็นเหรียญเสมาไม่ตัดปีกหลวงปู่แสนเลขโค้ดสาม น่าจะเป็นสามสี่หนึ่งนะหรือห้าหนึ่ง เนี่ย ห้าหนึ่งมั้งนะพี่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ เหรียญเสมาหลวงปู่แสนครับผม นี่ เป็นปีหกสองนะครับผมวัดบ้านหนองจิกศรีสะเกษนะครับสองร้อยบาทนะพี่นะอ่าเนี่ย ถ้าพี่พี่ใดอยากให้ผมแกะอ่าก่อนส่งไปเดี๋ยวผมแกะให้นะแจ้งได้นะครับหรือว่าถ้าไม่ให้แกะเดี๋ยวผมจะส่งให้ไปแบบนี้นะเนี่ยแต่จะดังหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าพระเขาหลุดแกน ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะอุดรนะ นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลปีสองห้าศูนย์เก้านะครับ นี่ เลี่ยมใช้งานมาแบบเดิมๆแบบนี้นะส่วนมาก ส่วนมากพระที่ได้มาเจ้าของเขาจะเลี่ยมใช้งานซะส่วนใหญ่เลยนะที่ผมได้มานะครับผมนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ องค์นี้หมายเลขที่ สิบหกครับผมสองร้อยบาทครับผมสิบหก สองร้อยบาท ต่อไปเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนหมายเลขสิบเจ็ด เป็นคะแนนลายเสือนะนี่นี่ เป็นคะแนนลายแบบนี้นะครับผมนี่หมายเลขสิบเจ็ดนะ เนี่ย เป็นพิมพ์คะแนนแล้วเลี่ยมเก่าๆแบบนี้มาเลยนะครับผมนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด สิบแปดจะเป็น อ่าดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน นี่ ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน เหมือนจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนจะมีสายสิญจน์อยู่นะเนี่ยมา เนี่ยครับนี่นี่ เนี่ยมันจะมีสายสิญจน์อยู่ด้านในนะครับ นี่เป็นดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะ นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้า สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนอีกหนึ่งเหรียญนะเป็นเหรียญดวงเจ้าสัวนี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ นี่หลวงปู่แสนนะเลขโค้ดห้าห้านะครับผมนี่เลขโค้ดตองนะ ไอเลขโค้ดเบิ้ล เลขโค้ดเบิ้ลห้าห้า นี่ เห็นไหมเลี่ยมเลี่ยมใช้งานมาเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ว่าเลี่ยมกันเล่นๆนะเห็นไหมเนี่ยเลี่ยมห่วงห่วงแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย เป็นปีสองห้าหกสองนะครับเหรียญนี้ สวยๆเลยพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้แล้วนะครับผมนี่สองร้อยบาทหมายเลขสิบแปด เอ้ยหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้า สองร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบ ยี่สิบก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ นี่ เหรียญพ่อแช่มวัดตากล้องผมว่าเหรียญนี้สวยนะ เนี่ยดูดิ ใบหน้าใบตา ฟอนต์ตัวหนังสือยังคมเนี่ยฟอนต์ยันยังคมเห็นไหม เนี่ยดูมือครับเนี่ย เนี่ยดูนิ้วมือนี่เป็นสั่นขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยผมว่าเหรียญนี้สวยนะตั้งแต่เคยเคยได้มานะเคยได้มาหลายเหรียญ ผมว่าเหรียญนี้สวยนะดูปืนนะครับนี่เห็นไหมดูด้ามปืนนี่นี่ เนี่ย ว่าเหรียญนี้สวยนะครับตั้งแต่ ดูยันด้านหลัง เนี่ยผมเอียงให้ดูก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม ตั้งเป็นสันเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูราหู นะครับ เหรียญนี้ผมว่าเหรียญ สวยเลยนะ ผมว่าสวยเลยครับผมเหรียญเนี่ย เนี่ยดูดิ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็น <coughs> พระผง พิมพ์ใบโพหลวงพ่อลีวัดอโศการามสมุทรปราการนะครับผม นี่องค์นี้เขา เขาเรียกทาอะไรนะพี่นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาทาไว้เดิมๆแบบนี้รักษาผิวองค์พระไว้อะครับเนี่ย เนี่ยดู เก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เขาทาเพื่อรักษาผิวองค์พระไว้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้วเดิมๆมันบ้านมาแบบนี้เลยนะหลวงพ่อลีวัดอโศการามครับผมนี่สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรอ่าองค์นี้จะออกอ่าเป็นเขาเรียกอ่านำเรือขึ้น หาดทรายลีนะครับผมเนี่ยนำเรือนำเรือรบนะครับผมขึ้นหาดทรายลีปีสองสามนะ นี่ เนี่ยเป็นเหรียญข้าวหลามตัด กรมหลวงชุมพรนะครับ นี่เห็นไหม เหรียญนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมเนี่ยผมไม่เอียงให้ดูฟอนต์ดูอะไรเลยนะเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ย ปีสองสามนะครับผมนี่ เรือหลวงชุมพรนะณหาดทรายลีนะครับเนี่ยที่เขาเอาเรือขึ้นกันนะครับผมณหาดทรายลีนะเหรียญรุ่นนี้เลยครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นพระเปิมหมายเลขที่ยี่สิบสาม นี่ พระเปิมแบบนี้เลยนะครับผม พระเปิมหมายเลขที่ยี่สิบสาม นี่ นี่พร้อมตลับแบบนี้ตลับแบบนี้หาซื้อผมว่าหาซื้อไม่ได้แล้วนะสมัยนี้เนี่ยเนี่ยผมให้ดูก่อนเลยนี่ นี่นี่แบบเนี้ย หาซื้อไม่ได้แล้วนะผมว่านะเดี๋ยวนี้ เนี่ย ตลับแบบนี้เก่าๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับสองร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นพระผงอ่าหลวงปู่คุยนะคะ หลวงปู่คุยนะครับผม <coughs> หลวงปู่คุยวัดซับตะเคียนแต่องค์นี้เขาเขาซ่อมด้านหลังมานะครับนี่ นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยเขาซ่อมมานะ ซ่อมแล้วเขาเลี่ยมวินเทจนี่ เราดูฟอนต์หนังสือเนี่ยหลวงปู่คุยวัดซับตะเคียนนะครับ นี่นี่นี่ นี่ คือถ้าไม่รักจริงนี่ไม่ซ่อมแล้วก็เลี่ยมนะครับผมผมว่านะถ้าไม่รักจริงนี่คือไม่ซ่อมแล้วเลี่ยมเลี่ยมใช้นะเนี่ยรุ่นสร้างพระธาตุนะ นี่ วัดซับตะเคียนนะครับเห็นไหมฟอนต์ตรงสื่อไม่ได้เบอร์นะครับผมนี่ฟอนต์ตรงสื่อคมชัดนะ คมชัดนะครับผมแต่เขาซ่อมตรงนี้มาเฉยๆ นี่เห็นไหมซ่อมแล้วคือเลี่ยมวินเทจอ่ะเนี่ยดูดิ เลี่ยมวินเทจแบบเนี้ยสมัยนี้ไม่มีแล้วนะ นี่ถ้าดูดิเลี่ยมคลาสสิกแบบนี้ครับผม นี่ถ้าไม่รักจริงนี่ไม่ซ่อมนะพี่นะผมว่านะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่หลวงปู่คุยวัดซับตะเคียน ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าผมได้มาแบบนี้เลยนะ นี่ตอนแรกผมว่าจะแกะกรอบออกแต่คือให้ไปแบบนี้เลยแล้วกันผมก็ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรนะ <laughs> อ่ะเจ้าของก็ใส่มาแบบนี้เลยนะจะเป็น สมเด็จ โพย้อยสมเด็จโพย้อยนะเนี่ยเจ้าของก็ใส่เป็นตลับไว้แบบนี้เลยผมก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมผมก็ให้ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะองค์นี้ก็ซ่อมอีกหนึ่งองค์นะ อันนี้ก็ซ่อมตรงมุม นี่นี่นี่ซ่อมมุมนะ นี่ เป็นสมเด็จโพย้อยนะครับผม องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะนี่เห็นไหมซ่อมมุมนะนี่นี่นี่ ซ่อมมุม นี่ เนี่ย พระที่ซ่อมซ่อมนี่ผมว่ามีมนต์เสน่ห์นะพี่นะมีมนต์เสน่ห์อ่าถ้าไม่รักจริงหรืออะไรจริงก็คือไม่ไม่ซ่อมแล้วนะพี่นะก็พูดตามความจริงเนาะถ้าเกิดอันนี้เราก็ไม่ต้องซ่อมแล้วอันนี้แต่คือเขาซ่อมเก็บไว้นะครับผมเนี่ย เนี่ยองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้า ให้ไปพร้อมตลับแบบนี้ตลับด้านหลังไม่มีกระจกนะ ไม่มีกระจกนะผมได้มาแบบนี้เลยให้ไปแบบนี้เลยแล้วกันนะเก็บไว้ผมก็ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร นี่หมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม ขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังก็เป็นแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามีเปล่านะแต่ผมเห็นคลาสสิกดีครับผม นี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบหก นี่ครับ นี่รอยลั่นนะ เนี่ย เนี่ย เขาลั่นนะ เนี่ย แจ้งไว้ก่อนนะเนี่ยเห็นไหมมีรอยแบบรอยแบบนี้อยู่แล้วนะนี่นี่เดี๋ยวจะมีปัญหากันตอนส่งไปนะครับด้านหลังก็จะมีหน้าปกมี แผ่นปั๊มนี่ เนี่ยได้มาแบบนี้เลย ลองลองดูกันก่อนครับผมเผื่อชื่นชอบครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกครับผมสองร้อยบาท ต่อไปเป็นพระโคนสมอองค์นี้โคนสมอไม่ใหญ่นะ โคนสมอองค์นี้ไม่ใหญ่นะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นโคนสมอองค์ใหญ่เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด นี่ ยี่สิบเจ็ดโคนสมอองค์นี้ วัดให้ดูก่อนนะครับ ประมาณ ประมาณสามเซนครึ่งนะฐานก็ความสูง ความสูงประมาณห้าเซนครับผมอ่าโคนสมอองค์นี้สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นสมเด็จโพย้อยหมายเลขที่ยี่สิบแปดองค์นี้ไม่ทราบที่นะเนี่ยด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะปีสองหนึ่งอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นสมเด็จโพย้อยแบบนี้นะครับผม นี่ ด้านหลังจะเป็น หนุมานเชิญธงแบบนี้นะ เนี่ย แล้วแล้วคือไม่ได้เบลอเลยนะพี่นะดูดิ ชัดเจนเลยนะครับเพียงแต่หาที่อย่างเดียวนะพี่นะเนี่ยปีสองห้าสองหนึ่งนะ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับอันเนี้ย เนี่ยเป็นสมเด็จโพย้อยแบบนี้นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นี่รูปหล่อพ่อเงินหมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้านะต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการสุดท้ายนี้ได้ไปห้าองค์เลย เป็นหลวงพ่อห้าพี่น้องนะนี่ รุ่นสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดชัยมงคลนะเมืองพัทยานะครับนี่ผมได้เป็นกล่องมาแบบนี้เลย นี่ <laughs> แบบนี้บ้านๆเลยครับผมนี่ เป็นเป็นเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์นะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นี่ นี่ครับหนึ่งองค์ละ แล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลม นี่สององค์แล้วครับองค์กลางนี่จะเป็นหลวงพ่อโสธรนี่ครับสามแล้วนะ สี่ก็จะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง นี่ครับห้าก็จะเป็นอ่า หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา นี่ นี่ครับ นี่ได้ไปแบบนี้เลย นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นี่ นี่ครับให้ดูแบบนี้เลยนะ นี่ ได้ไปห้าองค์เลยรายการที่สามสิบ นี่ แบบนี้เลยนะครับเป็นหลวงพ่อห้าพี่น้องแบบนี้เลยสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ